สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 นะคะ เดือนกันยายน 2565 ในวิชาลูกเสือของชั้นป .2/6 โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกจะมานำเสนอ การพับถุงเท้าด้วยตนเอง และสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ อ้าวหนึ่งถอดถุงเท้า แล้วก็นั่งลง ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ให้เอาถุงเท้าเตงมาวาง นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือวางถุงเท้านะคะ ถอดมาแล้วเสร็จวางถุงเท้า โดยนำส่วน ที่อยู่ที่ เท้านะคะ หันเข้าหาตัวเองแล้วนำปลายออกข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสัมภาษณ์นะคะ เอ๊ะเด็กหญิงอะไรคะนี่ ธัญพัฒน์พับถุงเท้าครั้งแรกใช่ไหมลูก ไหนลองพับให้ดูสิคะ พับตรงส่วนปลายเข้ามานะคะ กดแน่นๆใช่ไหม แล้วก็ทำยังไงต่อคะ เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็รวบส่วนที่เราพับนั่นแหละ ใส่เข้าไปในบล็อกผ้านะคะ โอเค ยอดเยี่ยมเลยไหนเพื่อนผู้ชายนะคะ มีใครบ้างเอ่ยมาดูกันเลยใครบ้างเอ่ยคะ เป็นไงคะลูก เป็นไงคะยากไหมคะ ยากไหมคะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ สู้ๆนะคะ วิชาลูกเสือต้องช่วยตัวเองนะคะ หนูเสร็จแล้วใช่ไหมคะไหนคุณครูขอถามความรู้สึกสิ รู้สึกตื่นเต้นไหมคะวันนี้ แล้วเสร็จแล้วกลับไปบ้านจะต้องไปทำอะไรต่อ
พับถุงเท้าให้พ่อให้แม่
อุ้ยน่าดีใจจังเลยอยากเป็นคุณพ่อคุณแม่บ้างอ่ะ เหรอคะ พับกี่คู่คะนี่
ห้าคู่
5 คู่เลยนะคะ ถ้ามี10คู่พับ10คู่ไหมคะ ทีนี้พอพับเสร็จ ประโยชน์ของการพับถุงเท้ามีไงบ้างคะ
พับตรงปลายมันก่อน
มีประโยชน์ คือสามารถหยิบจับได้สะดวกขึ้นใช่ไหม หายก็รู้ดูก็งามตานะคะสำหรับวันนี้ เด็กๆนักเรียนชายเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมลูก เด็กชายอะไรคะนี่ ได้ไหมคะ พับ โอ้พับให้เพื่อน เอ้าให้คนไหนอ่ะ ว้ายตายไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้คะแนนวิชาลูกเสือนะคะ เอาล่ะบ๊ายบายคลิปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเคค่ะ